เอามาหอดจอดถึงครับพี่น้องครับ หลังจากคุณแม่กับคุณพ่อไปปิดอยู่หน้าคอกบ่าวตึงครับส่งบ้านนาคำตำบลลือเนาะแม่เนาะ ตำบลลืออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับซื้อสองได้สามครับ นี่
ท่านได้ไปตลาด
ฮู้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 
ไปบ่อีเจ้า
ฮู้ฮู้นี่ เดี๋ยวเตรียมเอาลงครับพี่น้องครับ นี่ส่งคุณแม่ครับเจ้าของไปปิดเองอยู่หน้าคอกเลย
อืมบ่ได้ไปวัน มันละว่าบ่
มากับน้องต้นโพครับต้นโพสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกครับหรือบ่
ยัง
<laughs>
เดี๋ยวไปชมสวนแม่
ปุ่นคุณพ่อซื้อเสียกไม้ไว้อย่างดี มีหอดเข้าไม้แดงจึงครึ่ง เข้าเข้าเปลี่ยนให้แล้ว คุณพ่อถ้าใส่ไม้ก็ได้ เดี๋ยวสิปล่อยลงมาก่อนเสียกเสียกเก่าก็ยาวอยู่ดอก จังจังเอาเข้าคอกก็เนาะพ่อเนาะจังผูกในคอกก็ได้ บ้านนาคำครับตำบลลืออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ จัดส่งสื่อสองได้สามครับ หลังจากโทรมาหลายสายแห้งครับ เดี๋ยวลงเอาลงก่อนครับพี่น้องครับ นี่เขาหอกเรียบร้อยครับ แจไผแจมันเด้อ นี่ โอ้งัวผูก็มี
ถูก
เปิดราคาบ่พ่อเปิดราคาอยู่บ่นี่
ไม่รู้จะเปิดยังไงเนี่ย
<laughs>
มันเพิ่งหกเดือนมากว่าเอง
โอ้แม่ลูกครับ โคมนี่ครับงัวเก่าคนพ่อ ลูกได้หกเดือนแล้วลูกเพศผู้ บ่ทันเปิดราคา นี่แม่เพิ่นครับ แม่เพิ่นลูกวินคือเขาหูดังแล้วนี่
มันไม่ให้นั่นวันนั้นมัน
<laughs> บ่ให้เปลี่ยนบ่
จับไม่ได้
นี่แม่ลูกของบ่าวตึงครับ
ไปเล่นมาตอนนี้มันเชื่องไงยังไม่ได้
ล่อคอดล่อคอดล่อคอด สามมือสี่มือนี่ละคิดว่า ไปลูกไปอย่าไป ลูกลูกลูกมันว่าท่านเป็นเสือกปานไหนนะครับ ผมตะกี้เข้าเจ้าก็ปล่อยนั่นล่ะ ว่าท่านเป็นเสือก ยอยอยอ ปล่อยปล่อยก็บ่หนีดอกพอ เพราะว่ามันติดแม่แห้งนะ ลูกติดแม่แห้ง มามาเขาคอกเขาคอกไหมเขาคอกไหมอัดไว้เลยบัดนี้ สิพามาชมสวนคุณแม่ครับ อันนี้สวนผักบุ้งนะครับ เป็นผักบุ้งผักบุ้งแก้วว่าเขาเอิ้น
แก้วแต่ว่ามันบ่
อุ้ย รุ่นนี้แหละครับ เก็บใส่ก๋วยเตี๋ยว รุ่นนี้แหละเอาใส่ก๋วยเตี๋ยว
ก็เลยว่าปล่อยตะก่อนกำลังฟางหญ้า
ผักบุ้งผักบุ้งแก้วครับ พี่
จังไดก็ได้ขาย
อู้ตำสายตำสายผักซี่ ผักซี่ก็งามครับ นี่ ผักซี่ก็งาม
สมแซ่บ
อุ้ยผักซี่เบิ่งแหน่ผักซี่เบิ่งแหน่
บัว
เบิ่งครับ
คันบ่แซ่บ
ผักซี่ก็มีผักบัวก็มี
อันนี้เป็นหัวแดง อันผัก
นี่
บัวแบบไหนมันกัน ผักบัวแดง ถ้าต้องไปเบิ่งผักบัวว่าผักบัวแนวใดอัน แค่เอาเสือต้อง
แม่แล้วก็ปลูกผักขายปลูกผักส่งตลาดครับ
หัวแบบนี้ไงจะเอา
ซื้อเสือกไม้อย่างดี เตรียมปล่อยใส่ทุ่งนา
ปล่อยแล้วมันล่ามมันคนไม่ค่อยอยู่ไปตอกอ่ะ
เออ
นี่ รีบโค่นต้นม่วงนี่ลงหลังคาพังหมดที่ตอกหญ้า
จอบ จอบมาแหน่เด้อพ่อมันว่าประมาณสิบห้าสิบหกนี่แหล้ว สิบห้าสิบหกนี่แหละจอบเนี่ย เพราะว่าเพศมันย่านลงหมดล่ะเด้
แต่ว่าสะโพกมันลงแล้วดิ
แม่นครับ
สะโพกมันลงเลย
อยู่นี่ละอีละคำพูดนะคุณพ่อเด้อออกได้ตัวแม่อีกเด้อ ตัวแม่ก็ได้แฝดก็ดี นี่ นั่นหนา นั่นหนาเลย รุ่นนี้บ่มีจอย <laughs> ออกลูกก็อ้วนคือเก่า
โอ้ยไม่เคยเลี้ยงให้งัวจ่อยสักที
เออ เพราะว่าหญ้าพ่อเพิ่นหลาย เลี้ยงงัวดีหญ้าหลาย
ทุ่งบ้านก็หลายได้ยาปลูกไว้
โอ้
ทุ่งทางไปบ้านบ้านโคกกัน
อันนี้เป็นฟางเกี่ยวนะครับ เป็นฟางเกี่ยว
เกี่ยวข้าวเหนียว
นี่ข้าวเหนียวครับ เพ่ เพ่ ฟางเกี่ยว
มันได้อาจจะมัน สามถึงสี่ร้อยอยู่ ยังอัดไม่หมด
พอดีเลี้ยงสองโคมพอดีเลี้ยง ออกมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นห้าตัว
ตัวแม่ไม่ขาย
<laughs>
เพราะงัวแม่นี่คือเลี้ยงหมดไม่ขาย
ครับ บรรยากาศรอบๆ ช่วงนี้หาส่งใกล้ๆก่อนครับพี่น้องครับ ไปไกลบ่ได้ครับ นี่
ว่าว่าบ่ได้เฮ็ดก็เลยบ่ว่างไว้เนี่ย
อุ้ย
แมวหายกัน
อันนี้เอามาแต่ไสแม่นี่ ดอกหญ้าคือหลายหั่นนี่ <laughs> ปาดพี่น้อง
นี่ตึงแมวหายแม่ตัว
เออ ขอบคุณครับ
มาถึงส่วน
มุ้ยดอกหญ้า
มาคันคันเขามาวันนี้คันมาแทบยัง
ดอกหญ้าให้เดียวได้นี่พี่น้องให้เดียวได้นี่
จะเป็นพัน
เป่าออกบ่แม่คือได้หลายหั่นนี่
วันแล้วก็ฟัด
โอ้ ดอกหญ้าล้วนๆอุ้ย
เห็นข่อยเห็นอยู่กัน
หลายอีหลีครับ ผู้ใดอยากได้พันธุ์มาเอาเด้อนี่ ให้
หาแม่แล้ว
ให้ซื่อๆบ่หรือให้ปลากินได้อยู่บ่ <laughs> ไอ้ต้นโพจะเล่นเด้ มันพาเรียนเด้บัดนี้ พาเรียนเด้ เบิ่งเลขคืองามแท้นี่ หกเก้าสองหกนี่ นี่ เลขงามเด้นี่ต้นโพ
ไปบ่ เอาใหญ่มา แม่ป้าไปส่งมันก่อน
ป้าป้า เดินทาง ขอบคุณคุณแม่ได้หลายครับอุดหนุนของงัวบ่าวตึงครับ
จักบาทแม่ในถุงแบบนี้
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ
สอง
เดี๋ยวเดินทางกลับ
สามโล
คุณแม่เพิ่นก็สิไปส่งปลา
สามร้อยสองโล
มีหอดปลานิ่นขาย
สาม สามโลสองร้อยสิบโลละจักบาท สามหกสิบ
สวัสดีครับผม เดินทางกลับก่อนครับ
บ๊ายบายแม่บ๊ายบายสวัสดีครับ
เอาพ่อกลับแล้วครับสวัสดีครับ
โอ้ยคือมือ
<laughs>